สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เหมือนจะมีความเคลื่อนไหวทางการทูตที่สำคัญเกิดขึ้น
ครับผม
โดยเฉพาะการส่งหนังสือถึงสหประชาชาติของทั้งสองฝ่ายเลย เราจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่าท่าทีและแนวทางของไทยในเรื่องนี้เป็นยังไงจากข้อมูลข่าวล่าสุดที่ออกมา
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย การทำความเข้าใจเรื่องการดำเนินการทางการทูตที่เป็นทางการเนี่ย จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะ ท่ามกลางข่าวสารและหลายอย่างที่ออกมาครับ
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มกันตรงจุดเริ่มต้นของความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้เลยนะคะ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา มีข่าวว่าทางเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำ UN ที่นิวยอร์กนะคะ ได้ส่งหนังสือถึงเลขาธิการ UN หรือ UNSG
ครับ
เนื้อหาก็คือแจ้งเรื่องความตึงเครียดแถวๆชายแดน แล้วก็ที่น่าสนใจคือบอกด้วยว่าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ
อือหือ
แล้วก็ขอให้เวียนหนังสือนี้เป็นเอกสารของสมัชชาใหญ่ในวาระที่ 32 เรื่องการป้องกันความขัดแย้งด้วยอาวุธ ตรงนี้ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมถึงเลือกใช้ช่องทาง UN แจ้งเรื่อง ICJ ตอนนี้
ครับ ซึ่งทางไทยเองก็มีการตอบสนองค่อนข้างเร็วครับ คือวันที่ 19 มิถุนายน เอกอัครราชทูตไทยที่นิวยอร์กเหมือนกัน ก็ยื่นหนังสือถึง UNSG ด้วย
ค่ะ
โดยแนบแถลงการของรัฐบาลไทยลงวันที่ 18 มิถุนาไปด้วย เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง จุดยืน และก็แนวทางของไทยเรา
เนื้อหาหลักๆ คืออะไรคะ
หลักๆก็คือยืนยันว่าไทยยึดมั่นในหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็ข้อตกลง MOU ปี 2043 หรือที่เรียกกันว่า MOU 2000 นะครับ
อ๋อ ตัวเดิม
ใช่ครับ แล้วก็เน้นว่าเราจะแก้ปัญหาผ่านกลไกการเจรจาทวิภาคีที่เรามีกันอยู่แล้ว การเวียนหนังสือแบบนี้จริง ๆ มันก็เป็นกระบวนการปกติของ UN นะครับ เพื่อบันทึกท่าทีหรือ place on record ให้ประเทศสมาชิกอื่น ๆ รับทราบ
ค่ะ
แต่การที่ทั้งสองฝ่ายขอให้เวียนภายใต้วาระ 32 เรื่องการป้องกันความขัดแย้งด้วยอาวุธเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ประชาคมโลกรับรู้ถึงความตึงเครียดของสถานการณ์อย่างเป็นทางการเหมือนกัน
ดูเหมือนท่าทีทางการทูตของไทยจะชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศคุณมาริศเสียงพงศ์ออกมาพูดก็ย้ำว่าจะใช้ช่องทางการทูตที่เป็นระบบในการสื่อสารและเจรจาเท่านั้น
ครับผม
จะไม่ไปตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียเพราะมองว่าอาจจะทำให้สถานการณ์มันบานปลายไปกันใหญ่ได้
ใช่ครับ
แม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องที่ผู้นำกัมพูชาออกมาแสดงความเห็นเรื่องการเมืองภายในของไทย ซึ่งทางไทยก็มองว่าเป็นการแทรกแซง แล้วก็ได้แจ้งผ่านช่องทางทางการทูตไปแล้วเหมือนกัน
ครับ
ดูเหมือนไทยพยายามจะดึงสถานการณ์กลับเข้าสู่กรอบการคุยกันที่เป็นทางการมากกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นความพยายามที่จะควบคุมบรรยากาศไม่ให้มันถูกปั่นป่วนด้วยเรื่องในโซเชียลมีเดีย แล้วก็ขณะเดียวกันก็เน้นย้ำถึงกลไกที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งไทยมองว่าเป็นทางออกที่เหมาะสมที่สุด
ค่ะ ประชุมนั้น
ก็มีความคืบหน้าในเชิงเทคนิคนะครับ เช่น วางกรอบการทำงานร่วมกัน รับทราบตำแหน่งหลักเขตแดนเดิม 73 หลัก ตกลงว่าจะใช้โดรนสำรวจพื้นที่ แล้วก็งดเว้นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศในพื้นที่
อือหือ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ากระบวนการของ JBC เนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างซับซ้อน การมีความคืบหน้าทางเทคนิคแบบนี้ อาจจะยังไม่พอที่จะลดความร้อนแรงทางการเมืองได้ทันทีนะครับ
แล้วเรื่อง MOU ปี 2543 ที่พูดถึงกันบ่อยๆล่ะคะ อันนี้มีความสำคัญยังไงในสถานการณ์ตอนนี้
ตัว MOU 1000เนี่ยถือเป็นเหมือนหัวใจหลักของกรอบการทำงานทวิภาคีเลยครับ มันเป็นข้อตกลงที่มีผลผูกพันทั้งสองฝ่ายนะ ในการกำหนดแนวทางสำรวจ และก็จัดทำหลักเขตแดนทางบก
ค่ะ
การที่ไทยเราย้ำเรื่องนี้บ่อยๆ เนี่ย ก็เพื่อยืนยันว่าเรามีกรอบการเจรจาอยู่แล้ว และก็เป็นการปฏิเสธความพยายามที่จะไปใช้แนวทางอื่น หรือการกล่าวอ้างเรื่องแผนที่ต่างๆ
อ๋อ อย่างเช่นประเด็นที่มีข่าวลือว่าไทยยอมรับแผนที่1ต่อ2แสนของกัมพูชาอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับประเด็นนั้นเลย ซึ่งทางการไทยก็ปฏิเสธชัดเจนมาตลอดว่าไม่เป็นความจริง แล้วก็ไม่เคยมีการหารือเรื่องนี้ใน JBC เลยด้วยซ้ำส่วนเรื่อง
ค่ะ
ICJ หรือศาลโลกเนี่ยจุดยืนของไทยก็ชัดเจนมาตลอดตั้งแต่ปี 2503 แล้วครับ ว่าเราไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลในข้อพิพาทเขตแดนทางบก
อือหือ
เพราะฉะนั้นการที่กัมพูชาหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้ฝ่ายไทยกังวลอะไรมากนัก เพราะเรามีจุดยืนที่ชัดเจน แล้วเรายึดตามกลไกทวิภาคีเป็นหลักอยู่แล้ว
พอจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วค่ะ สรุปก็คือตอนนี้ไทยกำลังใช้ช่องทางทางการทูต อย่างเช่นผ่านทาง UN เนี่ย เพื่อบันทึกจุดยืนข้อเท็จจริงต่างๆ ให้เป็นทางการ
ครับ
ขณะเดียวกันก็ยืนกรานว่าจะใช้กลไกการเจรจาสองฝ่ายที่มีอยู่เดิมอย่าง JBC แล้วก็ MOU 2000 เป็นหลักในการแก้ปัญหา
ใช่ครับ
โดยพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าผ่านสื่อ แล้วก็ยืนหยัดในหลักการเรื่องอธิปไตย แล้วก็กระบวนการที่ตกลงกันไว้
ถูกต้องครับ เป็นแนวทางที่เน้นความถูกต้องตามหลักการ แล้วก็กระบวนการทำการทูตเป็นสำคัญ แต่ความท้าทายมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ คือจะทำยังไงให้กลไกเหล่านี้มันทำงานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ ท่ามกลางแรงกดดัน ความคาดหวังจากหลาย ๆ ฝ่าย
นั่นสิคะ ก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะคะว่า ในขณะที่ช่องทางการทูตที่เป็นทางการ กลไกที่ตกลงกันไว้อย่าง JBC หรือ MOU เนี่ย ถูกเน้นว่าเป็นแนวทางหลัก
ครับ
แต่กลไกพวกนี้ซึ่งดูแล้วมันต้องใช้เวลาใช้ความอดทนน่าดูเลย มันจะสามารถคลี่คลายความตึงเครียดได้รวดเร็วพอหรือเปล่า
อืม
โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับความเร็วของกระแสความรู้สึกของผู้คน หรือวาทกรรมทางการเมืองต่างๆ ที่เราเห็นกันตามโซเชียลมีเดียนะคะ มันไปเร็วมาก แล้วก็เข้าถึงง่ายมาก ซึ่งบางทีมันก็ดูเหมือนจะวิ่งสวนทางกับแนวทางการทูตที่ต้องสุขุมรอบคอบแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ การบริหารจัดการความคาดหวัง และกระแสสังคม ควบคู่ไปกับการทูตแบบเป็นทางการนี่แหละครับ คือความท้าทายจริง ๆ